โทนี่ โครส มิดฟิลด์ชาวเยอรมัน เขาเริ่มต้นชีวิตการค้าแข่งกับไกวาว ทีมเล็กๆของบ้านเกิด ก่อนจะไปเข้าทีมเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิกในปี สองพันหก ปีถัดมา โทนี่ โครสสวมปลอกแขนกัปตันทีม ยู สิบเจ็ด ของเยอรมันไปสู้ศึกที่เกาหลีใต้ และได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของรายการแข่งขันนี้ และเมื่อกลับมาที่สโมสรบาเยิร์นมิวนิก เขาก็ได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่ด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น โทนี่ โครสโชว์ฟอร์มโคตรเทพทันทีที่ได้ลงเล่นนัดแรกบนเวทีบุนเดสลีกาด้วยการทำสองแอสซิสต์ให้มิโลสลาฟโคเซ่ทำแฮตทริกในเกมถล่มเอเนจีคอตบุสทั้งๆที่เขาอยู่ในสนามเพียงแค่ สิบแปด นาทีเท่านั้นเอง ถัดมาไม่กี่เดือนโทนี่ โครสก็ลงมาช่วยให้บาเยิร์นกำชัยเหนือเลสตาร์เบลเกรดในถ้วย uefa คัพด้วยการเปิดบอลจากจังหวะฟรีคิกให้กับมิโลสลาฟโคเซ่เจ้าเก่าเจ้าเดิมโหม่งตีเสมอ และยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากลูกฟรีคิกสุดสวย ผลงานดีขนาดนี้ก็ยังไม่สามารถการันตีตำแหน่งตัวจริงในทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกได้ โทนี่ โครสจึงจำใจต้องย้ายไปเล่นให้กับห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในเดือนมกราคมปี สองพันเก้า ซึ่งผลงานก็ยังไม่เข้าตากรรมการสักเท่าไหร่ สิบสาม นัดยิงได้เพียง หนึ่ง ประตู แต่ในฤดูกาลถัดมาโทนี่ โครสก็ฉายแสงทันทีด้วยผลงาน เก้า ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบสาม นัดบนเวทีบุนเดสลีกา เมื่อหมดสัญญายืมตัวและกลับมาที่บาเยิร์นมิวนิก โทนี่ โครสก็ได้รับตำแหน่งตัวจริงทันที ซึ่งโครสก็ยังทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องจนสุดท้ายเรอัลมาดริดก็มาคว้าตัวไปร่วมทีมในปี สองพันสิบสี่ ด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ จุดเด่นของกองกลางรายนี้อยู่ที่การผ่านบอลที่แม่นยำและการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมทำให้เขาแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมได้เป็นกอบเป็นกำในทุกฤดูกาล พอล สโคลส์อดีตกองกลาง manchester united ชื่นชอบโทนี่ โครสเป็นอย่างมากถึงขนาดยกย่องให้เป็นกองกลางระดับโลกพร้อมทั้งกระตุ้น manchester united ให้เซ็นสัญญากองกลางรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ น่าสนใจว่าในช่วงที่ไมเคิลคาริกกำลังร่วงโรย โจเซ่ มูรินโญ่จะคว้าตัวโทนี่ โครสมาแทนที่ตามคำแนะนำของพอล สโคลส์หรือไม่